สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เอ่อ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในบทนี้จะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของตัวเนื้อหาในบทนี้จะแบ่งออกเป็นสองเรื่องนะคะ หลักๆก็คือ หนึ่ง ภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการป้องกัน สอง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเนื้อหาเรื่องแรกจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา คุณครูขอทบทวนความรู้ก่อนเรียนของนักเรียนสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ อันดับแรกข้อมูลชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ของนักเรียนสามารถเปิดเผยในสื่อสังคมออนไลน์ได้หรือไม่ ได้หรือไม่คะ อ่ะ คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ ข้อที่สอง แชร์รหัสผ่านของอีเมลให้เพื่อนสนิทเพื่อป้องกันการลืมรหัสผ่าน แบบนี้สมควรหรือไม่คะ ก็คือไม่สมควรนะคะ ส่วนข้อที่สาม ออกจากระบบเมื่อเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะ อันนี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องคะ อ่า แบบนี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วนะคะ ภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสามารถแบ่งออกได้เป็นสามรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยานะคะ สองก็คือการคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และสามก็คือการคุกคามโดยการใช้โปรแกรมนะคะ ค่ะ สำหรับแบบแรกคือการคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยาเป็นการคุกคามที่ใช้การหลอกลวงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการมาโดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้ความชำนาญด้าน ไอ ที แต่อย่างใดนะคะ เช่นการหลอกว่าจะได้รับเงินรางวัลแต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดเสียก่อนถึงจะได้ ซึ่งการคุกคามรูปแบบนี้อาจจะป้องกันได้ยาก เพราะเกิดจากความเชื่อใจ แต่ก็สามารถป้องกันได้โดยที่นักเรียนเนี่ยระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลใกล้ชิดหรือว่าบุคคลอื่นนะคะ ต่อไปเป็นการคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ซึ่งการคุกคามประเภทนี้เราจะเห็นได้บ่อยในปัจจุบันนี้นะคะ ตาม สื่อสังคมออนไลน์ ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ข้อมูลเหล่านี้อาจไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องและเหมาะสม ดังนั้นข้อมูลบางส่วนอาจก่อให้เกิดปัญหากับผู้ใช้ได้นะคะ ซึ่งการคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมตัวอย่างมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกัน เช่น อย่างแรกเลยก็คือสื่อลามกอนาจารใช่ไหมคะ การกลั่นแกล้งกันหรือว่าการพนันและเนื้อหาการหมิ่นประมาทต่างๆ ค่ะสำหรับแบบที่สามการคุกคามโดยการใช้โปรแกรมนะคะ การคุกคามโดยใช้โปรแกรมเป็นเครื่องมือสำหรับการก่อปัญหาด้าน ไอ ที ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวนี้เราเรียกมันว่า malware นะคะ ซึ่งมีหลายประเภท เช่นอะไรบ้าง ไวรัสคอมพิวเตอร์ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะ มากับไฟล์งานของเราเพื่อที่จะ สร้างความเสียหายต่อข้อมูลหรือว่าระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ มีอะไรอีก โปรแกรมเรียกค่าไถ่ ระเบิดเวลา ม้า โทรจัน ประตูกลนะคะ มีสปายแวร์ สปายแวร์เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ แอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้ระหว่างการใช้งานคอมพิวเตอร์เพื่อนำไปใช้แสวงหาผลประโยชน์ต่างๆนะคะ เช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น การเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ตของของเรานะคะ เพื่อนำไปใช้ในการโฆษณาสินค้าต่างๆนะคะ Worm นะคะ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมโฆษณาหรือว่า Adware นะคะ โปรแกรมโฆษณา นี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่แสดงโฆษณาหรือว่าดาวน์โหลดโฆษณาอัตโนมัติหลังจากที่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นได้ติดตั้งโปรแกรมที่มี Adware แฝงอยู่นะคะ ค่ะ รูปแบบการป้องกันภัยคุกคามจะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบแรกก็คือตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้รู้ ก็คือเป็นการตรวจสอบตัวตนจากสิ่งที่ผู้ใช้งานเนี่ยรู้แต่เพียงผู้เดียว อย่างเช่นอะไร เช่น บัญชีรายชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะคะ สอง ก็คือการตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้มี อย่างเช่น พวกบัตรประชาชน บัตรสมาร์ทการ์ดต่างๆ ค่ะ แบบที่สามก็คือตรวจสอบจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ อย่างเช่น ลายนิ้วมือ เสียง ใบหน้านะคะ รูปแบบนี้นิยมใช้กับอะไรเอ่ยที่เราเห็นบ่อยๆ ก็คืออพาร์ตเมนต์หอพักต่างๆ ก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือในการเข้าที่พักนะคะ ข้อแนะนำในการตั้งและการใช้งานรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านควรตั้งให้เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบที่ใช้งาน อย่างเช่นระบบบอกว่าการตั้งรหัสผ่านจะต้องมี แปด ตัวอักษรขึ้นไป ต้องมีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ อันนี้เราก็ควรต้อง จำเป็นที่จะต้องตั้งให้เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบในการใช้งานต่างๆ รหัสที่ดีควรประกอบด้วยอักษรตัว พิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ หลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านโดยใช้ข้อมูลส่วนตัว เช่นอะไรบ้าง พวกวันเดือนปีเกิด หรือว่าชื่อของเรานะคะ ตั้งให้จดจำได้ง่ายแต่ยากต่อการคาดเดาของบุคคลอื่นนะคะ หรือว่าเป็นการคาดเดาอย่างง่ายของโปรแกรมอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้จดจำง่ายไหมคะ จดจำง่ายแต่เป็นยังไง ง่ายต่อการคาดเดา เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเนาะ หลีกเลี่ยงคำที่มีอยู่ในพจนานุกรม เช่น ชื่อจังหวัด ชื่อตัวละคร ชื่อสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราที่คนอื่นสามารถ รู้ได้หรือว่าคาดเดาได้ง่ายเช่นกัน หลีกเลี่ยงการบันทึกรหัสผ่านลงในกระดาษสมุดโน้ต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะ ป้องกันการที่คนอื่นจะได้ข้อมูลเราไป อย่างเช่นเราอาจจะทำสมุดเล่มนั้นหาย คนอื่นก็จะทราบรหัสต่างๆของเราทุกอย่างเลย ไม่บอกรหัสผ่านของตนเองให้กับผู้อื่นไม่ว่ากรณีใดๆเนาะ บัญชีรายชื่อผู้ใช้แต่ละระบบควรใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกัน มี เอ ที เอ็ม สามใบ ควรจะตั้งรหัสเดียวกันหมดไหม สามใบ ไม่ควรเนาะ ไม่บันทึกรหัสผ่านแบบอัตโนมัติบนโปรแกรมเบราว์เซอร์ ก็คือ ไม่ควรไปบันทึกรหัสเราไว้ในคอมพิวเตอร์ต่างๆ ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้บริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ การใช้งาน ไอ ที ในปัจจุบันถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน อย่างไรก็ตามการใช้งาน ไอ ที อาจส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานได้ ดังนั้นการเรียนรู้การทำความเข้าใจเงื่อนไขการใช้งานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ การใช้งาน ไอ ที ในปัจจุบันมีทั้งแบบที่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ทุกระบบที่ให้บริการมีการกำหนดเงื่อนไขในการใช้งานทั้งสิ้น เว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่จะให้บริการกับเรา เขาจะแจ้งเงื่อนไขการติดตั้งแล้วก็การใช้งานให้ผู้ใช้เนี่ยทราบก่อนเสมอ ดังนั้นนักเรียนควรที่จะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเงื่อนไขก่อนการติดตั้งและการใช้งานนะคะ เงื่อนไขการใช้งานเนี่ยอาจถูกกำหนดด้วยข้อตกลงในลักษณะต่างๆ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นลิขสิทธิ์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือว่าเนื้อหาสื่อต่างๆ ส่วนใหญ่จะมีลิขสิทธิ์คุ้มครองนะคะ ทำให้ผู้ที่ใช้งานหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยไม่สามารถที่จะนำไปเผยแพร่หรือว่าทำสำเนาต่อโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้สร้างสรรค์ผลงานได้นะคะ ค่ะ สัญญาอนุญาต Creative Commons นะคะ เป็นการพัฒนาจากองค์กร Creative Commons ที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานแล้วก็เผยแพร่ผลงานของตนเองเนี่ยภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดได้โดยที่ไม่ต้องใช้จ่าย เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ให้กับผู้อื่น แต่ก็ยังคงผลประโยชน์ให้เจ้าของผลงานอยู่นะคะ ซึ่งข้อกำหนดในการใช้ผลงานต่างๆ จะแทนด้วยสัญลักษณ์ สี่ ตัวดังต่อไปนี้นะคะ อ่ะ ไปดูตัวแรกกัน ตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะคะ ให้ความหมายว่าสามารถใช้เผยแพร่ดัดแปลงได้แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของผลงานด้วยนะคะ รูปที่สองจะเป็นตัวนี้จะมี วงกลมอันนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ ให้ความหมายว่าสามารถใช้เผยแพร่ดัดแปลงได้แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาและยินยอมให้ผู้อื่นเนี่ยนำไปใช้เผยแพร่ต่อได้ ตัวที่สามจะเป็นคล้ายๆเท่ากับตัวนี้ให้ความหมายว่าสามารถใช้งานได้เผยแพร่ได้แต่ห้ามดัดแปลงและต้องอ้างอิงแหล่งที่มาให้เขาด้วยสองตัวแรกเนี่ยสามารถดัดแปลงได้ใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้ไม่สามารถดัดแปลงได้ห้ามดัดแปลง รูปต่อไปรูปที่สี่ตัวนี้ ให้ความหมายว่าสามารถใช้เผยแพร่ได้แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาส่วนสิ่งที่เขาห้ามก็คือห้ามนำไปใช้เพื่อการค้านะคะ สำหรับการใช้งาน ไอ ที นะคะ การป้องกันความเป็นส่วนตัวก็มีส่วนสำคัญนะคะ ความเป็นส่วนตัวเป็นสิทธิพื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์ทุกคน ซึ่งเจ้าของเนี่ยสามารถป้องกันแล้วก็ควบคุมการเปิดเผยข้อมูลของตนเองให้กับผู้อื่นและสาธารณะได้ โดยที่เจ้าของสิทธิ์นอกเหนือจากจะเป็นบุคคลแล้วอาจเป็นกลุ่มบุคคลหรือว่าองค์กรก็ได้เช่นกันนะคะ การเข้าถึงข้อมูลในเอกสารหรือว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ถือว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น นอกจากการถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวจากผู้อื่นแล้ว บางครั้งผู้ใช้เองอาจเป็นผู้ที่ยินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตนเอง เนื่องจากรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ อย่างเช่นในการที่นักเรียนจะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆมา โดยที่ ในการขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยนักเรียน อาจจะ ไม่ได้อ่านเงื่อนไขในการใช้งาน แล้วก็กดยินยอมไป ซึ่งในข้อมูลส่วนนั้นอาจจะ มีข้อมูลในเรื่องของการขอเข้าถึง ภาพถ่ายในเครื่องเราต่างๆนะคะ เราก็กดยืนยันไปโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ แนวทางการใช้งาน ไอ ที อย่างปลอดภัยนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือศึกษาเงื่อนไขและข้อตกลงก่อนการติดตั้งหรือใช้งาน ไอ ที ต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจในการใช้งาน ไอ ที แล้วก็เข้าใจกฎกติกาและมารยาททางสังคมในการใช้งานนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในการใช้งาน ไอ ที ในปัจจุบันนี้ ไม่ใช้บัญชี ตนเองเนี่ยร่วมกับผู้อื่น เนื่องจากอะไร ไม่สามารถควบคุมความปลอดภัยได้นะคะ หลีกเลี่ยงการใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมนะคะ สำรองข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ควรจะสำรองไว้หลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งนะคะ ปรับปรุงระบบปฏิบัติการและโปรแกรมต่าง ๆ เนี่ยให้มีความทันสมัยอยู่เสมอนะคะ ปัจจุบันก็คือ อในโปรแกรมต่าง ๆ เนี่ยจะมีการพัฒนาในทุก ๆ ปีหรือครึ่งปีนะคะ แล้วก็ควรจะอัปเดตให้มันทันสมัยอยู่เสมอนะคะ เพื่อการใช้งานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดตั้งซอฟต์แวร์เท่าที่จำเป็น และไม่ติดตั้งโปรแกรมที่ดาวน์โหลดจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าอาจจะมีอะไร อาจจะมีพวกมัลแวร์แฝงมาในตัวนี้นะคะ สังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการใช้งานว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง อาจจะมีไวรัสเข้ามาแล้วหรือเปล่า โปรแกรมที่โหลดมาอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ ระวังการใช้งานไอทีเมื่ออยู่ในที่สาธารณะค่ะ